สวัสดีครับมาพบกับ Syphon Filter ใน part ที่ 13 แล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ในฐานที่มั่นชั้นล่าง มีเหตุระเบิดเกิดที่สำนักงานของคาซัคสถานนะฮะ แล้วก็สหประชาชาติก็โกรธจัดตำรวจสากลให้ข้อมูลเพิ่มว่าทางเข้าของสุสานใต้ดินจะอยู่ในโบสถ์ที่มีรูปกุหลาบ ภารกิจตอนนี้ยังเหมือนเดิมฮะ คือกำจัดนักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่เราได้พบเห็น แล้วก็เก็บตัวอย่างแอนติเจนจากคนไข้หรือผู้ทดลองทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ตามหาเพแกนให้เจอ ภารกิจยังคงเหมือนเดิมกับตอนที่แล้ว
I'm finding PharCom and WHO shipping containers everywhere.
ผมเจอ ฟาคอม และคนของเขา
Romer and Pagan must have been working on something big.
ทุกที่เลย โรเมอร์กับเพแกนคงวางแผนทำอะไรที่ยิ่ง
Stay focused on the mission.
ใหญ่มากที่นี่ สนใจภารกิจเถอะ
Don't get distracted.
อย่าไขว้เขวกับสิ่งที่เห็น ก็คนมันเห็นมันก็คิดมากนะ มาโอเคมีเสื้อเกราะตรงนี้ มา ดูสิ ตายซะ <laughs> งงงขอกระสุนด้วยนะ เฮ้ย มันมีทางลงไปอีกว่ะตรงนี้ล่ะ โอเค มีคนไข้หนึ่งคน เฮ้ย อะไร เฮ้ย อะไร เฮ้ย มึงบอลไอ้สัสเกือบตาย เดี๋ยวเอาแล้ว งานนี้1.45 ลัวเหรอลัวเหรอ อ่ะ มาวัยรุ่น ขอแอนติเจนหน่อย โอเค ลูกซอง เกมบังคับให้เอาลูกซองมาใช้แล้วสินะ ขอไปเอาเสื้อเกราะก่อน โอเคเสื้อเกราะมาแล้วเว้ย ว่ามา มีไหม มุมมันน่ากลัวจังวะ เฮ้ย นั่นไง กูว่าแล้ว มีเสื้อเกราะจริงด้วยสัสเฮ้ยหลบ ไปไหนแล้ว ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่ ไอ้เดี๋ยวเขาไปตามหามัน โอเค มันน่าจะหนีไปได้ไม่ไกล ขอเสื้อเกราะคืนด้วยห้องนี้ไม่มีอะไร โอเคงั้นเราต้องเอ้ย อะไรเล่าอีกสัสวิ่งสวนกูมาซะงั้น อยู่ไหน คุณนักวิทย์ แค่นั้นแหละ
Don't kill.
นั่นแหละ มันจะไม่เหนื่อย หน้าก็เข้าได้ หลังก็เข้าได้ ไปทางไหนดีวะ เฮ้ยสวัสดีครับ เสื้อเกราะครับ ไอ้เหี้ยนั่นเสื้อเกราะเปล่า วิ่งหนีไปแล้ว วิ่งกลับมาเปล่า ไม่รู้อะไปเช็คในห้องนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ทางแยกย่อยแม่งเยอะจังวะ เฮ้ย มอบ อย่าวิ่ง แต่ได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่นะ เก็บไปได้อีกหนึ่ง เหลืออีก7คน ที่ต้องฆ่า แม่งแวะได้ทุกจุดเลยนี่หว่า มา เอาตรงนี้ก่อน ขึ้นได้ปะ ได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่อะ นี่ไงมันมีห้องข้างบนใช่ไหม ไหนดูดิ มีอะไรอยู่ข้างใน ได้ยินเสียงฝีเท้าอะเสียงเหมือนคนวิ่ง หรือเดินอยู่ เฮ้ยไม่ใช่นี่คนไข้นี่หว่า โอเคมีแค่คนไข้ งั้นเลื้อยลง โอเคงั้นขอตัวอย่างหน่อย โอเคเหลืออีก2คน นี่กูเดินทะลุกระจกไปเลยนะเนี่ย เนี่ย อันนี้ มันคือบั๊กหรือว่ายังอะไรวะ ระเบิดแก๊ส นี่ นั่นไงกูเห็นมึงแล้ว มีกี่ตัว หนึ่ง โอ้ยไม่โดนหัว หัว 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 โอเค ไอ้เหี้ยนั่นมีปืน โอเค อย่างนี้เฟี้ยวสิครับ ยิงมายิงกลับไม่โกงเว้ย อันน่ะวิ่งไปไหน ไปไหนเราวัยรุ่น ตายซะ โอเคเคลียร์ โอ้คนไข้เย็ดเคเกือบยิงละ เทส
Help me.
เหลือคนไข้อีกคนเดียว อันนี้คือทางตันใช่ไหม โอเคชัดเจนทางตัน มีสัญลักษณ์องค์การอนามัยโลกด้วยนะ เยเค เมื่อกี้คือที่เราเข้าไป ขวานี้ไม่มีทางไป อันนี้คือทางซ้ายที่เราไปโผล่ห้องนู้น โอเคนะ น่าจะเคลียร์ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ซ้ายห้องนู้น คนไข้เราเทสแล้ว ก็น่าจะเป็นห้องนี้แล้วล่ะ มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ไม่มีไปนะ เมื่อกี้มีค้างคาไก่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง มันต้องโผล่พูดออกมาแน่เลยวะ ไอ้เหี้ยมีสเกาะ ตีแน่ ยิงเข้าเบ้าตาแม่ง เฮ้ยสวัสดีครับ ลานเชือด เสื้อเกาะอีกแล้วไปเอาเสื้อเกาะมาจากไหนแกวะอีแน่อีแน่ ดิ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ มีเสื้อเกราะให้เราเก็บด้วย เฮ้ยตรงนี้มีทางไปวะ อาจจะขึ้นไม่ได้ คนไข้คนสุดท้าย ติดต่อมากิสัน
I think I know how they've been moving the virus.
ผมรู้แล้วว่า เขาขนย้ายไวรัสยังไง
They must be injecting new strains into the test subjects here
เขา ฉีดใส่คนแล้วก็ขนย้ายคนเหล่านี้
and using Fagan's Exposition Center as a cover for transporting the bodies.
พอคนเหล่านี้ตายก็ย้ายไปแค่ศพ
They could be shipping these carrier bodies all over the world.
จะไม่มี ใครสังเกตเลยด้วยซ้ำ เขามาส่งศพนี้ไปได้ทั่วโลกเลย
Copy. I already have a team searching for Fagan's warehouse and shipping center.
โอเครับทราบ ผมจะส่งคนไปค้นโกดังของเวแกน
ETA to Romer's holding cells?
เจอตัวโรเมอร์หรือยัง
I'm working on it.
ยังครับ จริงๆก็เป็นวิธีที่ฉลาดนะ ฉีดไวรัสใส่คนพอตายเป็นศพก็ย้ายศพไปแทนศพไม่มีคนสงสัยด้วย จะไม่เป็นที่สงสัย เอ้ย checkpoint เดี๋ยวแป๊บนึงฮะกินน้ำหน่อยอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น แม่งโผล่มาไม่ทันตั้งตัว กำลังแอบกินน้ำเลย ดีครับ มีอีกไหม โอเค มอนหลังๆนี่แม่งใส่เสื้อเกราะแทบทุกตัวเลยนะ ดูเหมือนว่าจะเริ่มเก่งขึ้นด้วยยิงยากขึ้นเอ้ย ไอ้นี่มีเกราะปะวะ ไม่มีโอเคจบหนึ่ง มึงโอ้โหไกลโอเคไม่มีเกราะ ไม่มีเกราะถือว่าดียิงง่าย ตายง่ายสบายมือ โอเคปืน G16 ไอ้ G16 นี่ปืนเล็กๆยิงรัวๆแน่เลย ผมว่าน่าจะใช่นะ ไอ้เหี้ยนี้ขึ้นไม่ได้ไว้มุมนี้ตรงมุมนี้ โอเค ปีนมามีทางเข้าอันแน่ เดี๋ยว ยังไงดีเล่นแม่งก่อนเลยเดี๋ยวลืม ล่วงหนึ่ง มีอีกไหม อยู่ข้างล่าง ค่อยๆยิงอย่างบรรจง โอเคนะเคลียร์นะเฮ้ยไอ้เชี่ยโผล่มาไงวะเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่เห็น เอ๊ะก่อนเรามาก็ว่ายิงตายหมดแล้วนะ ไม่แรงแต่รัว อยู่ๆก็สปอนโผล่มาฮะต้องระวังตัวโคตรๆอันแน่ได้ยินเสียงฝีเท้า ใช่หรือเปล่า นั่นไง โอเคล่วง ปืนไม่แรงแต่รัว มีไอ้แน่โอ้ยไอ้เหี้ยโอเคได้ <laughs> ยังได้อยู่ฝั่งนู้นอยู่ลิบๆ 20,000 ลี้ ยิงตัวแม่งเลยโอเคล่วง ถือว่าจบ เดี๋ยวมันจะมีตัวโผล่พรวดออกมา เคลียร์ นี่แหละ5 นัดสถานโลกัน <laughs> ไอ้นักวิ่งตรงนี้มันอึดนัดเดียวไปเลยจบ <laughs> ขี้เกียจมาวิ่งตามมัน มีอะไรอีกไหมแถวนี้ไม่มีนะ ยังเข้าไม่ได้ มันถูกล็อกด้วยรหัสแสดงว่าเราต้องตามหาคีย์การ์ดแน่เลย ไอตัวที่ตายนี่ไม่มีคีย์การ์ด งั้นมันอยู่ที่ไหนกันเล่า อาจจะต้องไปเช็คช่องซ้ายเมื่อกี้ฮะที่เราปีนเข้าไปเพราะว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างแหละ ไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้ฮะ อาจจะตกหล่นอะไรไป เฮียแล้วครับ หรือตรงนี้จะมีทางลง เพื่อให้เราลงไปข้างล่างป่ะ นี่ อ้าวโผล่มาไงอะผมเก็บไปหมดแล้วนี่ ล่วง ดีมากที่ไม่ใส่เกราะ <laughs> เก็บง่ายจบง่าย ใช้ระเบิดแก๊สดีกว่า ขี้เกียจเข้าไปบู๊เยอะ จบเลย เหลือนักวิ่งอีก5 คน ระเบิดแก๊สนี่แหละ ไม่ต้องวิ่งเหนื่อย นี่ไงเจอแล้วการ์ด ขอบคุณไรเดอร์ โอเค ทีนี้เราก็มีทางไปแล้วไปทางนี้ ข้ามกลับมาทางเดิม หลังจาก งงอยู่นาน <laughs> ฮึบ เปลี่ยนกลับไปทางเดิมประตูที่ล็อกอยู่ ตรงนี้ก็มีช็อตกัน เดี๋ยวนะ ผมเห็นในห้องนี้แม่งมีตัว ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมขี้เกียจไปไล่ยิงกระบาลแล้ว ปึ้ม ไอ้เหี้ยไม่โดนอีก โอ้ยจะตายจะตายโอ้ย แม่งมีปืนอย่างนี้ต้องหลอย โดนไหมนั่นอะ เหมือนจะไม่ได้ผล แม่งอยู่เตี้ยเราโยนไปซะสูงเลย เดี๋ยวนะแล้วโยนจากตรงนี้ได้ไหม ประมาณนี้น่าจะได้ว่ะ โยนไปใกล้ๆหน่อย ทำเลกำลังสวยเอาไปแดกครับผมโอเคหลับเรียบร้อย ตรงนี้เราก็จะได้เสื้อกรอ แหมมีปืนแล้วรัวใหญ่เลยนะ หมดยัง ฮึบ มาเปิดประตู ฮึบ ซ้าย เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังสองตัวโอ้โหสุด ปอมปอมปอมมีเสื้อเกราะด้วย เดี๋ยวนะวัยรุ่น ตัวไหนก่อน เอาสักตัวนึงก่อน โอเคเคลียร์ ซ้ายขวาไปได้หมด เดี๋ยวนะ โอเคเปลี่ยนเป็นปืนรัวดีกว่า เสื้อเกราะมีเก็บเรื่อยๆฝั่งนู้นไม่มีนะเฮ้ย ข้างบนหรือข้างล่างวะ ข้างบน โอเค ล่วงสิครับปืนมันรัวทางนี้ก็ไปได้ ต้องใช้การ์ดใช่ไหม โอเค มาตรงนี้อาจจะเป็นทางออกที่เราจะต้องมาออกตรงนี้ เราจะไปเช็คสุดทางเดินนั้นก่อน วิ่งกันเมื่อยแล้ว เฮ้ย อะไร บอกให้มอบ ยิงทะลุเกาะแม่งเลย ทำเลแม่งน่ากลัวว่ะ บรรยากาศเหมือนจะโดนแบบดักซุ่มยิงได้อะ อ้าวตาย เหลืออีก2คนเฮียไกลๆหน่อยเดี๋ยวแกโดนกูด้วย เอ้ยมาจากไหนเนี่ย อยู่ๆก็งอกมา เดี๋ยวนะ โอเคได้คีย์การ์ด PK102 เอามาทำเกลือแกงอะไรได้วะ อยากได้กระสุนปืนเจาะเกราะอะ PK102 เนี่ยมันหาเต็มแล้ว เอ้ยหวัดดี มด ลบแป๊บ ช้าแต่เน้นเน้น โดนแล้วล่วงแน่นอน ขอเกาะด้วย ฮัจจาขอบคุณครับ โอเคนะ ใช้การ์ดตรงนี้ เพราะเราเพิ่งเก็บมามันมา ไป เปิดประตู โอ้ยเจ๊สเกาะสเกาะสเกาะ สวัสดีครับ เดี๋ยวขวานิดนึง สวัสดีครับปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บล่วง ฝั่งนี้ก็มีสินะ อยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่ฝั่งนู้น แหม่เห็นหลังไวๆ วิ่งไปแล้ว โอ๊ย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  ไอ้เหี้ย โอ๊ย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 เดี๋ยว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  สัตว์ตีนแตกก่อนแล้วครับตอนนี้ อย่าเพิ่งยุ่งกูกูยังไม่พร้อม มาแล้ว กูกลับมาไปแล้วกูพร้อมแล้ว เดี๋ยวรู้ จะเอ๋ฮันแน่อยู่หลังประตู เข้าใจแอบด้วย เข้าใจแอบด้วยเมื่อมีมันก็ต้องใช้เว้ย เอาไปเลย ดับไปหนึ่ง เอาละปืนรัวกูมาแล้ว โอเคเคลียร์สอง แล้วเมื่อกี้เห็นมีนักวิทยาศาสตร์อยู่คนหนึ่ง กูขี้เกียจแลกกับมึงแล้ว เหนื่อย อ่ะเนี่ยจบเลย <laughs> เหลืออีกคนเดียว เหลือนักวิทยาศาสตร์อีกคนเดียวที่เราต้องเก็บ เสื้อเกราะดีนัก <laughs> ยิงบึ้มแม่งเลยG17 ไม่ใช่ G18 <laughs> เริ่มงงแล้วผม อะไรกันอันแน่สวัสดีครับ หลับแบบเนียนๆไปเลย ยิงหัวไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ฮึบ ไม่มีเป้าหมายนะ ทางเดินโล่งสะดวก ติดต่อกับมาคินสัน
I found the Rose Chapel
ผมเจอเส้นทางสาย กุหลาบที่เขาว่าแล้ว
and the entrance to the catacombs, but I don't see a way down.
ทางที่เขา ลือกันแต่ผมยังไม่เจอทางลง เลย
You'll have to find a way outside and work your way around on the ground.
คุณต้องหาทางให้ได้ หาทางลงพื้นไปสำรวจให้ได้ อ่ะ ลงพื้นก็ลงพื้นฮั่นแน่มีงอกมาว่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ ไม่เห็นนะ กูเห็นไหม ฮั่นแน่ อยู่ไหนวะโหอยู่มุมอับว่ะ ไม่เห็นมันอะ นี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว กดยิงกดแม่งอย่างนี้เลย ล่วงนะ เสื้อเกราะ โอ้โอ้ยเคจะล่วง เราต้องไปทางนี้เหรอ คัสซิน ผนังยังสวย ยังไง เจ็ดกระโดด พังผนังไปเลย checkpoint โอ้โห โอเคหลัง โดนละโดนละ มาหน้าหลังเลยเว้ย อ๋อพื้นเตี้ยไอ้เหี้ยนึกว่าพื้นสูง ได้ยินเสียงวิ่ง เฮ้ย มาจากไหนอะ อ๋อมาจากรูนี้โอ้ดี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 โอเคขอบคุณมากเอาเสื้อเกราะมาให้ เดี๋ยวผมจะหายใจดังนิดนึงนะฮะมันเพิ่งหาย <laughs> นี่แหละกระสุนเจาะเกราะที่ข้าพเจ้าตามหา การหายใจตอนนี้ยังไม่ปกติฮะ หลังจากหายโควิดมาไม่นาน เฮ้ย เฮ้ยมีเสื้อเกราะเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เอาละกูพร้อมแล้ว reload เรียบร้อย ตามไปเก็บมัน อยู่ไหนเว้ยนี่ไง ล่วงหนึ่งข้างบนมีอีกตัว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นวัยรุ่น โอเคล่วง ลานโล่งอย่างนี้แม่งน่ากลัวว่ะ ยิงอย่างประหยัดซัดเท่าที่จำเป็น โอเคเนี่ย3 นัดอยู่ ของเขาแรง เฮ้ย โอเค เห็นใครวิ่งบนต้น ซ้ำ หยอดไปอย่างใจเย็น ปืนแม่งแรง เกาะเกอะพังบรรลัยหมด โอเคเฮ้ย อะไรวะ มีระเบิดเหรอ มา จบ เฮ้ย ดี เดี๋ยวนะ นี่ ผมจะเก็บกระสุน ไว้ใช้เท่าที่จำเป็น จบเลย นัดเดียวจบม้วน <laughs> ไม่ต้องคุยเยอะ โอเคนะ เรียบร้อยนะ นัดเดียวเคลียร์ทางได้อย่างสะดวกโยธิน ตรงนี้เปลี่ยนเอาปืนกลมาใช้ดีกว่า ถ้าจะโผล่มาเยอะโผล่มาเรื่อยๆ เห็นแล้วตัวหนึ่งฮะกำลังเดินไปทางนี้ แอบดีๆ ย่องหยอดล่วงซะ เคลียร์ไปได้หนึ่ง แต่เคลียร์ได้จริงหรือเปล่าไม่รู้ บรรยากาศแม่งไม่น่ามีตัวเดียวอะ แม่งน่าจะมีอีกนั่นไง มีเกาะเปล่าไม่มีเกาะอะล่วง นั่นแน่ดักยิงอยู่ข้างบน โอเค หมดนะตรงนี้2ตัว โอเคทีนี้ผมจะเอา เจาะเกาะมาใช้ เพราะไม่รู้ว่าจะเจอลุมกี่ตัวนะฮะปืนเจาะเกาะเนี่ย มีอยู่ในมือแล้วโคตรอุ่นใจสบายใจฝุดๆนั่นไงหนึ่งตัว เจอมีเกาะ มีเกาะเหมือนกัน มีอีกไหมมีอีกไหม กระสุนใกล้หมดแล้วนะ มาตุยหรือเปล่า มีตุยหรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้วเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าฮะเดินกลับมาดูเอ้ยอยู่ลิบๆอยู่ลิบๆลิบๆ ประหยัดกระสุนเจาะเกาะไว้ฮะเอาปืนอื่นค่อยๆหยอดสวัสดีครับ เลื้อยเลื้อยเลื้อยโอเคล่วง โอเค ขอกระสุนด้วย ไป ชูดุบ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 เฮ้ย หลบ โหหลายตัวจังวะ มุมนี้กำลังดีดักยิงกระบาลแม่งเอ้ยเกือบนั่นไง เฉียวหัวก็ตายอันแน่อันนี้ไม่มีเกาะ ข้างบน ใช่ไหมเฮดช็อต ล่วง ข้างๆก็มีข้างบนแหมยืนนิ่งยิงตีน <laughs> โดนยิงตีนตาย ทีนี้ก็เหลือมึงตัวเดียวแล้วใกล้ๆ อินไซด์ นี่แน่นัดเดียวอยู่ ไม่ตาย ไม่รู้ว่าไงใกล้ขนาดนี้ หมดหรือยัง ดูเดี๋ยวมึงมากันกี่คนเป็นกองทัพเจ็ดแค่ลุมคนคนเดียว คุยเป็ด แล้วลุมไม่ตายด้วยนะ <laughs> มึงน่าจะเปลี่ยนงานนะงานนี้ไม่เหมาะกับมึงก็ล่ะกูว่า โอเคนะ cutscene อ้อโอเคฮะ mission นี้เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part หน้าครับ